กัน เท่ากับว่ามันเห็นอะไรยังตอบไม่ได้ แต่เหตุการณ์เนี้ยนี่ยืนฝั่งไทยนะ
อืม
ยืนฝั่งไทยยังได้ยินเสียงหลอนสนั่นหวั่นไหวขนาดนี้กลายเป็นว่างานนี้ไปถามหมอปลามือปราบสัมภเวสีหมอปลาก็เลยบอกว่าอธิบายง่ายสั้นแบบนี้
บันทึกสำเร็จ
อืม
สั้นง่ายว่าอะไร สั้นง่ายว่าหลังจากที่กัมพูชาโดนไทยโต้ต่อไป เขาก็ต้องมีเจ็บ เขาก็ต้องมีตายแม้วันนี้เขาจะไม่ยอมบอกตัวเลขก็ตามที แต่จริง ๆ แล้วมีเจ็บมีตาย และคนที่เจ็บตายถ้าเป็นทหารบ้านเราไม่ใช่ไทยเห็นไหมเรามีพิธีใหญ่
ครับ
ดูแลคนที่ยังอยู่ทำให้เขาไปอย่างสงบแต่บ้านเขาไม่ใช่แบบบ้านเราปกปกปิดปิดเท่ากับว่าคนที่ตายไม่เต็มใจตายแม้จะสละชีพเพื่อชาติของเขาก็ตามที
เออ อืม
แต่งานนี้วิญญาณนี่ วิญญาณนี่คือฝั่งนู้นนะ
ครับ
แค้นอาฆาตคนที่สั่งการ
เออ
หมอปลาเลยบอกว่ากลายเป็นสัมภเวสีไปกันหมดแล้ว หมอปลาฮะ
เมื่อเขาตายในสมรภูมิรบเขากลายเป็นสัมภเวสีจากที่เขามีเจ้านายแต่พอตายปั๊บกลับไม่มีเจ้านายกลับกลายเป็นสัมภเวสีเร่ร่อน คุณน่ะมันช่างอำมหิตมากมาก ผมบอกเลยว่าคุณน่ะไม่ตายดีแน่นอนถามว่าทำไมก็ไอ้วิญญาณสัมภเวสีเหล่านั้นน่ะ รวมถึงญาติของทหารที่เสียชีวิต